ไม่ทันแล้วครับ ผมกลืนละ สวัสดีพี่น้องชาวไทยครับเนาะ ที่ใช้ออกซิเจนหายใจหลายๆต่อหลายคนครับเนาะ โอ้ย สวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดี โอ้ย ติดคอหน่อยหนึ่งครับเนาะ สวัสดีสุภาพสตรีหน้าตาสวยสวยหยาดเยิ้มและหยดย้อย ติ๊งติ๊ง โอ้ยเนาะ สวัสดีผู้สาวส่ำน้อยที่เคยรวย เตะแม่งทิ้งความเฮงซวยในปีใหม่นี้ครับเนาะ โอ้ย โชคดีมีทุกท่านทุกคนครับเนาะ นี่แหละครับ ปกติจะไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะครับ เอาว่าหมานดีกว่าเนาะครับเนาะ หนูไม่ค่อยหมานครับ แต่ส่วนมากจะหมานแต่อีหนู โอ้ย อ้ายก็หล่อเนาะ <laughs> นี่ครับ วันนี้ผมจะถ่ายเรียกเป็น เขาเรียกว่าซิกเนเจอร์ประจำวันนี้ก็ว่าได้ เป็นน้ำจิ้มครับนะ ไม่ใช่น้ำแบน โอ้ น้ำแบนพะนะ นี่ครับ อีหนูครับ หนูครับ หนูนาครับเนาะ โอ้ ฤดูนี้ต้องเขาเลยแหละครับเนาะ ผมว่าจะย่างแซ่บๆ สักหนึ่งตัวแล้วครับ ตอนนี้มีอยู่สามแล้วครับเนาะ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดนัก พระเจ้าว่าเป็นตาสีแซ่บ โอ้ เป็นตาแซ่บบ่พระเจ้าว่า ตัวหนึ่งผมจะย่าง อีกสองตัวผมจะนึ่งแซ่บๆ ครับเนาะ โอ้ย เขาเรียกว่าถ่ายมาเป็นน้ำจิ้มครับ วันนี้ไม่ขอเปิดเผยโฉมหน้าตาครับ เป็นความลับของทางราชการ เดี๋ยวผมจะล่อซื้อล่อสี โอ้ ล่อสีพะนะ โอ้ ขออนุญาตหยาบโลนครับเนาะ โอ้ย <laughs> นี่ครับ เป็นความลับของทางราชการครับ นานๆ มาทีก็ไม่ว่ากันนะครับ โทรศัพท์ผมเสียครับเนาะ โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่งมากมายครับเนาะ แต่ยังไงก็อย่าลืมติดตามและติดใจหนูด้วยนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดใจเขาด้วยนะครับ <coughs> นั่น มาแม่ผมว่า ถ้าผู้สาวส่ำน้อยกดไลค์ครับเนาะ แม่ฮ้างลูกติดกดติดตามและติดใจ ผมจะพาพระตามไปกดแล้วก็แก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียวเชียว นี่ครับ ฤดูนี้ต้องเขาครับ หนูนาครับ โอ้ย ข้าวออกฮวงใหม่ๆ เออ ไม่เกี่ยวข้าวใหม่ๆ มันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ผมว่าสิเอาไปเกี่ยวใครอยู่ครับ ทำไมมันมัน โอ้ยเนาะ อะไรเอ่ย ขอถามหน่อยหนึ่งครับเนาะ ให้ไม่ถึง 4 นาทีก็แล้วกันนะครับ โก๋แก่มันทำมาจากอะไรทุกคน อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ มาจากบักถั่วดินพะนะ โอ้ เฉลยแล้วกัน ขี้เกียจรอ โก๋แก่มันทำมาจากมันครับ ทำไมแล้ว มันมันทุกเม็ดครับ โอ้ ขำไหม ไม่ขำก็ซ่างเจ้าแล้ว <laughs> นี่เขาเรียกว่าถ่ายมาเป็นน้ำจิ้มครับ ฤดูนี้ต้องเขาหนูนาครับ โอ้ยเนาะ ถ้าไม่แซ่บผมบอกเลยนู่นเลยครับ หมอโกะครับเนาะ หรือหมอศักดา หมอหยังก็ว่ากันไป แต่ที่แน่หมอเถาวัลย์บ้านผมก็ได้อยู่นะ แต่อยู่ไม่รู้นะตอนนี้ เอาไปเลยครับ โอ้ย เดี๋ยวครับ นี่ครับ ถ่ายมาเป็น เขาเรียกน้ำจิ้มหรือน้ำย่อยครับเนาะ โอ้ ไม่ใช่น้ำแว่นแต่อย่างใดนะ จะบอกให้ โอ้ย ครับ โควิดเขาบอกมันทำร้ายปอดครับเนาะ โอ้ย แต่คิดถึงตลอดนี่มันทำร้ายใจ โอเคนะครับ ก่อนจะจากไปนี้ก็ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจ เป็นห่วงเป็นใยทุกคนคือเก่าครับเนาะ โอ้ย อ้ายก็หล่อเนาะ